เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ เรื่องโรคต่างๆที่ควรรู้ วันนี้เราไม่ได้เรียนในห้องนะคะ เราเรียนที่บ้านของนักเรียนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนโรคต่างๆที่ควรรู้ ตอนนี้โรคอะไรกำลังระบาด นักเรียนรู้ไหมคะ รู้ไหมคะว่าโรคอะไร ไหนใครไม่รู้ยกมือขึ้น คงไม่มีใครไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้โรคที่กำลังระบาดหนักเลยคือโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคที่อันตรายณตอนนี้เลยนะคะ อาการทั่วไปของโรคโควิด สิบเก้า ก็คือจะมีไข้ ไอแห้งๆนะคะ อันนี้คืออาการที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็อ่อนเพลีย ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ เราสามารถไปหาหมอได้นะคะ นอกจากอาการที่พบบ่อยแล้ว บางอาการเนี่ยก็พบไม่บ่อยแต่ว่าสามารถเป็นโควิดได้นะคะ ก็คือปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายนะคะ เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดงปวดหัว แล้วก็สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นนะคะ หรือมีผื่นคันขึ้นตามผิวหนังหรือมือและเท้าเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้คืออาการที่พบไม่บ่อยสำหรับโรคนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีอาการที่รุนแรงมากกว่านี้อีกนะคะ อาการที่รุนแรงที่จะพบได้ก็คือหายใจลำบากนะคะ หายใจถี่ขึ้นนะคะ เจ็บหน้าอก แน่นหน้าอกนะคะ สูญเสียการพูดเคลื่อนไหวไม่ได้ อันนี้เป็นอาการที่รุนแรง เราจะต้องไปหาหมอนะคะ ถ้าเกิดอาการนี้แสดงว่าเราเป็นโควิด ทีนี้การที่เราจะป้องกัน เรามีวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะ เป็นนักเรียนนักเรียนก็ป้องกันได้ คือหนึ่งไม่ออกจากบ้านนะคะ อยู่ในบ้าน ไม่ไปเที่ยวไหน ช่วงนี้ผู้ปกครองพาไปเที่ยวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังระบาด ขนาดโรงเรียนเรายังมาไม่ได้เลย สถานที่ท่องเที่ยวเราก็ไปไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะออกไปจำเป็นจริงๆ เราจะต้องออกไป เราก็จะต้องมีวิธีการป้องกัน โดยการใส่แมสนะคะ ใส่แมสใส่อย่างไร ปิดจมูกอย่างเดียว หรือปิดปากอย่างเดียว หรือเอาไว้ใต้คางได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องป้องกันตัวเราเอง เพราะเราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันวิ่งมาจากตรงไหน ถูกไหมคะ มันมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองโดยการใส่แมส ไปไหนก็แล้วแต่เราต้องเว้นระยะห่างนะคะ โรคนี้ โรคโควิดเนี่ยจะคล้ายๆกับไข้หวัดนะคะ บางคนคิดว่าเออไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเราออกไปข้างนอกเราลืมใส่แมส เราลืมป้องกันตัวเองเนี่ย เราอาจจะไปติดมาจากใครก็ได้ เพราะฉะนั้นเราออกไปไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้เราป้องกันตัวเองนะคะ กินน้ำดื่มน้ำอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ร้ายแรงนะคะ วันนี้ครูก็จะมาบอกอาการของโรคโควิดแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนต้อง ทำไม ดูแลตัวเองนะคะไม่ออกไปเที่ยวไหนถ้าออกไปเที่ยวไหนต้องทำไม ใส่แมสนะคะใส่แมสให้เรียบร้อยออกไปรักษาระยะห่างนะคะอยู่ในครอบครัวก็ ต้องทำไม แอลกอฮอล์ต้องมีไหมมีนะคะเผื่อพ่อแม่เราออกไปทำงานข้างนอกแล้วเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดดูแลร่างกายเราให้สะอาดนะคะ อาทิตย์นี้ครูก็เอาไว้แค่นี้ครูคิดว่าการบ้านเนี่ย วิชาอื่นน่าจะให้เยอะแล้วนะคะแต่ครูก็วันนี้ครูใจดีไม่ต้องมีการบ้านนักเรียนดีใจไหมคะ อ่าเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ